ข่าวด่วนห้ามพลาด กรกฎาคมนี้ เตรียมตัวพบกับอัปเดตใหม่สุดมัน พายุกระหน่ำเกาะเมคา เตรียมไปพิชิตกันเลย ความท้าทายใหม่ รอให้ผู้บัญชาการมาสำรวจ และคว้าชัยชนะ เนื้อเรื่องหลักใหม่กำลังรอทดสอบฝีมือของคุณ และโหมดยุทธการใต้สมุทรก็กลับมาอีกครั้งแบบเข้มข้นกว่าที่เคย คุณพร้อมที่จะพิชิตความท้าทายนี้แล้วหรือยัง เตรียมต้อนรับ Ilum ฮีโร่สายทักษะคนใหม่ หนุ่มนักกฎหมาย Ilum เต็มเปี่ยมด้วยพลังแห่งความรู้ วางกลยุทธ์โจมตีและป้องกันอย่างแยบยลด้วย skill สุดล้ำของเขา Ilum ต้องถูกใจผู้บัญชาการสุดปราดเปรื่องอย่างคุณแน่นอน คุณพร้อมที่จะนำเขาเข้าทีมของคุณแล้วหรือยัง พบกับอาวุธคริสตัลใหม่ Astral Fire ประดับประดาด้วยเปลวไฟสีน้ำเงินลุกโชน มันพร้อมที่จะเจาะทะลวง และเผาศัตรูทุกตัว ช้าแต่แน่นอน ความเสียหายอันมหาศาลจะชดเชยความเร็วของมัน อย่ารอช้าติดอาวุธให้ตัวเองด้วยขุมพลังอันทรงพลังนี้ เพื่อไปครองสนามรบ เพิ่มแนวทางให้คุณออกแบบการรบด้วยคอ3ประเภท คอผู้บุกรุก คอคีสองรุ่น2คอผู้เฒ่าตะขาบใส่ให้ฮีโร่ของคุณเพื่อปลดล็อกพลังที่แท้จริง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลที่น่าตื่นเต้นในเวอร์ชันนี้ คุณกำลังรออะไรในอัปเดตนี้ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อย
Mission complete.